พี่หนูว่ายน้ำไม่เป็นลงน้ำไม่ได้ ไม่ทันแล้วพี่ เขาไม่ให้พี่ลงแล้ว
ไม่ตกอ่ะ
ตั้งแต่เธอฝึกขึ้นครั้งแรก เธอก็บ่นอย่างเงี้ย แต่ นี่ก็ไม่แก้
พี่เมย์ หันหน้ามา
เดี๋ยวลงน้ำแล้วนะ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ
พี่ลงไปเหรอเดี๋ยว
มาเด้
เดี๋ยวถ่ายภาพฉันก่อน เดี๋ยวไปทางโน้น
มาแม่
ไม่ลงไปไม่ลง
เดี๋ยวผมขึ้นด้วยครับ
มา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่ถือว่าโชคดีนะมีสาวไทยพาอาบน้ำเนี่ย
<laughs>
มีสาวๆอาบน้ำด้วย
ถามเขาไหมว่าเขาชอบไหมกับสาวไทย
ชอบสาวไทยหรือ
หรือชอบหลัง
ต่างชาติว่ามาเลย
เห็นยืนหลังหัวค่ะ
คิดว่าเจ้าของกล้องขึ้นหลังช้างกลับไปแล้ว
<laughs> เอาไม่ลงเหรอ อ๋อ พี่เขาบังคับไปด้วย อ้าวไปเลยลูกไปเลย
คนหน้าเลย
ไปเลย
เ
ถ้ามันแมป
เดี๋ยว
โชคดี
ว่าแก ตัวใหญ่ตัวนั้น
เยอะดีวะ
ที่ว่าตรงอ๋อ นั่นเหรอ จับบิดหัวเขาเลยนะคิดว่าเจ้าของกล้อง
โอ้ตรงนี้สวยมากเลยนะ
ขึ้นหลังช้างกลับไปแล้ว
<laughs> เอาไม่ลงเหรอ อ๋อ พี่เขาบังคับไปด้วย อ้าวไปเลยลูกไปเลย
คนหน้าเลย
ไปเลย
โชคดี
ว่าแก ตัวใหญ่ตัวนั้น
เยอะดีวะ
ที่ว่าตรงอ๋อ นั่นแหละ นั่นเหรอ จับบิดหัวเขาเลยนะ
โอ้ตรงนี้สวยมากเลยนะ
แต่ถ้าเป็นน้ำไหลดีกว่านะ
น้ำลงไหล
เออ
น้ำก็ไหล ก็ไหลลง
อยากจะเล่นมั่งอะสิ
สุดทาง
ไอตัวนี้อยากเล่น
นั่นเอามั่งเอามั่ง เออ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้แค่นี้แหละ นี่เห็นช้างที่ตาช้างใช่ไหมคะตอนนี้
เอาเจ้าเจ้า
น่ะดำน้ำครึ่งน่ะลงไปดำแล้วนั่น ขอระวังเจ้า เนี่ยเห็นไหมเห็นการดำน้ำไหมครับ
หืม
เดาเดาเดาจมไปเลย เอาวางเลย
เออนั่น
ดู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  โอ้
ใครแกล้งอ่ะใครแกล้งใคร
อารมณ์ดีแล้ว เออ
แกล้ง เนี่ยทานตะวันเนี่ยถ้าดำนะบางทีเขาเหวี่ยง กันตกน้ำใช่
พี่ช้างเหรอ
ดู
แล้วทำไมต้องมันอยู่เป็น
เออ เขาหนุกหนานเขาเดี๋ยวไม่มีใครแกล้งได้อยู่แยกกัน
ความไอ้เนี่ยเขาด้วยความที่ความรักที่มีต่อกันอ่ะ
พ่นเลยพ่นเลย
ขึ้นแล้วเหรอ
บังบังบัง บัง มันพ่นใส่แล้วนะ พี่ช้างลอยเต็มเลยอ่ะ สบายใจ มันลงไปเล่นน้ำ
พี่เนท พี่เนท
เพราะว่าเดี๋ยว
ปลาใช่ไหมปลากินแล้วเราก็กินปลา
โน้ไม่ยอมขึ้น
ไม่ยอมขึ้นดำดำปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไป เอาหัวจมเอาหางจม ร้อนเลยกันเดี๋ยวว่าเขา
สำนึกผิดไหมสำนึกผิดไหม
มันก็ชอบไง
อ่า
ไม่คิดว่าจะให้ถืออันนู้นแทน เดี๋ยวตกนะ
ไม่เปียกเลยตรงนั้นน่ะ
<laughs> อีกรอบแล้ว
ไม่เปียกเลย เอาจมูกพ่นน้ำย้อนขึ้นไปหน่อยสิ
อีกรอบก็ได้อีกรอบก็ได้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย ได้ถ่ายแต่บีโออยู่ อีกรอบอีกรอบ
ขี้เต็มเลยอ่ะ
อันนี้ตัวผู้ด้วยไง
อุ้ย ไข่มันออก
อ่ะโชว์หน่อยแล้วยังไหวอยู่ใช่ไหม
โหถ้ารู้เปียกอย่างนี้เปียกหัวเลย